มาครับ มาพบกับโหมดเกมไวนะ พบกับเก่งกว่ากู เก่งกว่ากูก็ไม่เดิน เอ้า <laughs> โอ้โหมดเกมไวแต้ม 1,131 นะครับ คุณเก่งกว่านะครับ ส่วนผมแค่ 623เองนะครับ เกมไวผมไม่ค่อยได้เล่นนะ เกมไว3นาทีบวก2นะครับ เดินก่อนครับอย่ามัวแต่พูดพร่ำทำเพลงพูดไปเรื่อย เดี๋ยวก็หมดเวลาพอดี กินอย่างนี้ผมกินอย่างนี้เลยนะครับ ผมเอาม้ากินเลยอ่ะ เปิดหน้าบ้าน เพราะว่าเวลาคู่ต่อสู้ขึ้นม้าเทียมแบบนี้ ผมชอบกินเปิดหน้าบ้านอย่างเงี้ยครับ กินเปิดไปอีกครับ เอาแทงครับ ต่อดีครับ เวลาแต้มเราเป็นรองเรามาเจอหมากต่อๆอย่างเงี้ยเรา ชื่นชอบนะครับ มาแล้วเอาโคนไปรับก่อนแล้วกัน ทิ่มโคนมาแบบนี้ครับ ถอยปล่อยไปก่อนนะครับ เชิญสิเชิญ เชิญครับเชิญ <laughs> เชิญเลยเชิญเชิญ กินนะครับ ทางนี้ได้ไหมอ่ะ นี่ไงครับโคนอ่ะโคนอ่ะ เอาครับได้เฮแล้วครับแต้มนี้ไม่ได้เฮนี่หว่าลืมไป หายนึกว่ากดอยู่ <laughs> ขอโทษนะครับไม่ทันได้เฮเลยอ่ะ โอ้ทิมมาเราก็ทิมเหมือนกันจ้า จะลุกเหรอลุกแล้วเหรอ ลุกก็ลุกครับกินให้สบายใจกันไปข้างเลยอ่ะ ลุกก็หลบแค่นั้นเองนะครับ ไม่สนไงเขาชวนทะเลาะเราเฉยก่อนตอนนี้ ผูกไว้ครับเอ้ยปิดบ้านไปเลยครับไม่ใช่ผูกไว้ ดันปิดเข้าไปเลยนะคราวนี้จบเลยเอาทำอะไรเราครับ จะตายวันตายพรุ่งอยู่แล้วเนี่ย เอากินลุกเข้าไป นะครับต้องลุกเข้าไปโอ้โห ไปอีกเอา จบเกมแล้วเธอพายป่ะครับยังไม่สำนึกอีกเหรอครับลุกเข้าไป โอเคครับ เดี๋ยวต่ออีกสักเกมนะครับเกมไวจริงๆมาต่ออีกสักเกมนึงนะครับพบกับคุณ เก่งกว่าเหมือนเดิมนะครับ ขอต่อครับขอต่อเกมที่2นะ ไม่เป็นไรครับนี่เราต้องโดนทิ่มเบี้ยสูงแน่นอนเลยไม่ขาดคำ มาเลยเอามาแค่นี้น้อยไปนะ มันน้อยไปอะครับมันยังขึ้นมาไม่ครบไง นะครับยังไม่ทันครบเลยอ่ะ อ้าวกินครับ กินสินะครับกิน ไล่มาไล่ไม่ไล่นะไม่ไล่มาทางนี้ก่อนเดี๋ยว จะได้รับการมาเยือนของเขานะครับ ทิมไป โอ้โห เปิดหน้าบ้านเหรอมา บักไว้ครับ ไม่ให้ขึ้นโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ นี่เกมไวจริงๆนะครับ กินอะไรอะครับ งั้นขอสักตัวก็แล้วกัน <laughs> ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะครับ กินม้าเลยครับแต้มได้เปรียบนี้รออะไรใช่ไหม นี่ไงครับแลกไปเลยครับพวกเยอะเปล่าเยอะกว่าตัวหนึ่งนี่ ไม่เยอะกว่านะครับพอกัน ทำไมครับขึ้นไปก่อนดีครับ โอ้โหกินปิดบ้านครับ โอ้ยโมโหโมโห โมโหครับ โมโหครับอ้าวเก่งกว่ากูเก่งกว่ากูไม่เดินนะครับโมโหนะครับ เคืองครับเคือง อ๋อแล้วก็น่าจะไม่เดินแล้วนะครับ โอ้โหแพ้ไม่เป็นนะครับ โอเคนะครับน่าจะไม่เดินแล้วนะครับไม่เดินจริงๆอย่างชื่อเขาเลยครับ <laughs> ไม่เดินก็ไม่เป็นไรครับรอหมดเวลานะครับ เดี๋ยวผมพัดไว้ก่อนนะ จะได้ไม่เสีย นะครับออกตามทรงเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอคู่ต่อสู้มาคนใหม่เดี๋ยวรอให้คนนี้หมดเวลา นะครับคู่ต่อสู้ออกไปละเดี๋ยวผมรอเกมใหม่สัก มาต่ออีกสักเกมนะครับผม สองเกมแรกนี่ถึงกับอึ้งไปเลยนะ อันนี้เป็นเกมที่3นะครับ พบกับคุณ THHL แต้ม865นะ อันแน่อันแน่ขึ้นอะไรวะ ของเราเป็นหมากสีดำนะครับ น่าจะขึ้นกันให้หมดนะ ไป หมากดำปกติผมจะไม่เปิดเกมบุกก่อนนะ รอนะครับ มาขึ้นมา คนก้าวร้าวใช่ไหม กินตัวนี้ไปก่อนเลยครับ ถ้ากินอย่างนี้ก็ดีนะครับ เขาต้องเอา โคนเฝ้าเบี้ยตัวนี้ไว้นะ มาครับ เป็นโหมดเกมไว3 นาทีนะ เพราะงั้นบางที ด้วยความรีบของ เวลานะครับ เวลาที่บีบทำให้เราต้องรีบนะครับ อ้าวนี่ครับ นี่กินนี่เลย นะครับ กินเลยครับ เขากินนี่เลยเราบักไว้เลยนะครับนี่ เขาจะทิ่มมาฝั่งนี้เหรอ ยังทำอะไรเราไม่ได้นะ เราน่าจะ มากดทางนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะครับ เอ้า ได้สิ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกินทางนี้เลย นะครับ มาทำอะไรไม่ได้นะครับ กินครับ กินครับ เดี๋ยวทิ่มไล่ม้าไปก่อนเลยนะ เขาน่าจะไม่หนีครับถ้าทิ่มไล่ม้า เอาอย่างนั้นดีครับ อย่างนั้นดีมากเลย นะ เอาหนีเหรอ หนี ถ้าหนีลงไปได้ไหมลงไปจับได้ไหม ลงไปจับได้ไหมเดี๋ยวเพิ่งลงไปจับเขาจะทำยังไงอะ ลงไปจับแทงโคนไม่ได้นะครับ ไหนเราลองลงไปจับเลยสิ ต้องเดินม้าสถานเดียวนะ ต้องเดินม้าสถานเดียวนะครับ ถอยเม็ดมา ไหม เอ้าทายแล้ว เดินไม่หลบม้าก็ผมขอกิน1ตัวนะครับ 2ตัวด้วยซ้ำ นะครับ เขาน่าจะพลาดแล้วอ่ะ ถ้าอย่างนี้เราจะได้กินตัวเดียวนะครับ ถ้าเรากินอย่างนี้ครับ เราจะได้กิน2กินลูกไปอีกทีนะครับ ไปจับโคนครับ ตายละ เรือก็ฟรี โคนก็ฟรี นะครับผม ทั้งเรือทั้งโคนเลยเอา เอ้ย ทั้งม้า อ๋อ ท่าน เอาให้ลุก กินเรือดีกว่านะครับ ตัวมันใหญ่ดี นะครับผม น่าจะจบเกมอีกแล้วนะ ครับ นิ่ง เห็นนิ่ง คู่ต่อสู้เวลาคู่ต่อสู้นิ่งนี่ผมใจไม่ดีเลยนะครับ กลัวครับ <laughs> เจอบ่อยครับ เจอ แบตหมดบ่อยมากเลยครับ เนี่ยครับ เกมเป็นเกมไวนะ เป็นเกมที่3นะครับ โหมดเกมไว ผมว่าเขาน่าจะ ปล่อยเวลาหมดอีกแล้วเหรอ เยี่ยมมากครับ นะครับ ออกอีกแล้วครับ โอ้โห มันเป็นแฟชั่นไปแล้ว นะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อเขาจะกลับมา เผื่อหลุดไงครับ สัญญาณหลุดนะ สัญญาณเน็ตไม่ดีนะครับ สรุป น่าจะ สัญญาณขาดหายนะครับ เขาก็ไม่น่าจะกลับมาทันแล้วนะครับ โอเคนะครับ จบเกมนะครับ ดูทรงโอเคครับ จบเกมครับ ขอบคุณมากครับ